เปิดตำรากริดเล่มเหลืองนะครับรัสเซียกริดหรือว่าความลับของศาสตราวุธกริดนะครับ วันนี้เรามาดูกริดกาเป๊ะนะครับ รายละเอียดใดๆในหนังสือนี่ก็ตามนั้นนะครับ ผมไม่แปลให้ฟังแล้วกัน ก็เป็นกริดที่ระดับชั้นสูงนะฮะตามนี้แล้วกัน มีตัวอย่างอยู่หนึ่งเล่มในกรุของ kukaromi นะครับ เดิมทีจะมีชื่อเขียนไว้จำได้คร่าวๆว่าไซยิดโซไลมานหรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับ เล่มนี้มาจากวังทองหลางนะครับลาดพร้าวเรามาดูใบกัน ว่าจะเป็นใบลักษณะอย่างไร ใบกริดลักษณะนี้ตามลายูเรียกว่ากริดกาเป๊ะนะครับ กริดกาเป๊ะนั้นมันมีอยู่สองลักษณะ ลักษณะหนึ่งก็คือกาเป๊ะแบบเชื่อมไปเลยอย่างนี้ไม่ได้มีการตอกหมุด ใบก็จะพลิ้วไหวเอ็นตัวได้ ส่วนเล่มนี้ใบกริดเล่มนี้ก็ได้จากวังทองหลางลาดพร้าวเหมือนกันนะครับ แต่เล่มนี้จะเป็นลักษณะของการตอกหมุดลงไปนะครับ หมุดหายไปแล้ว ใบที่มันเป็นรอยตัดนะครับอาจารย์บางท่านก็มองว่ายังสร้างไม่เสร็จบางท่านก็ว่ามันหักไปแล้ว ก็เป็นสองเล่มกริดตัวอย่างชั้นดีนะครับ